สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็เอารถของทีมงานโชคธนวัฒน์ครับผม มาให้พี่น้องเบิ่งในมื้อนี้ครับ ก็มีหลายคนถามมาครับผมว่า ออกรถมาใช้เงินดาวน์จักบาท ได้โปรโมชั่นหลายบ่ ของแถม โน่นนี่นั่น ครับผม ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังครับผม สำหรับผู้ที่อยากสิออกรถใหม่ครับผม ว่ามันสิเป็นจั่งใด สิพอออกได้บ่ครับผม ก็คันแรกครับผม คันนี้ผมออกมาตั้งแต่เดือนมกราคม 65 ปีนี้นี่แหละครับผม ที่ผ่านมา ออกมาได้ 2 เดือนก็เอามาลงนาปังครับผม ก็สภาพรถก็สิแนมเบิ่งเก่าๆ แหน่ครับผม เนี่ยครับ สภาพรถลงงาน 2 เดือนครับผม งานนาปังครับ ลุยอย่างเดียวครับผม คันนี้ ช่วงเดือนมกราที่กว่าที่ผมสิออกมาก็มันมีโปรโมชั่นซอยดาวน์หลายครับผม เดือนมกราที่ออกมา ตัวนี้ผมออกมาบ่ได้ใช้เงินจักบาทครับผม ฟรีดาวน์มาเลยครับ ตัวนี้ผมออกมาจากคูโบต้า ลิ้มเจี๊ยบฮงครับผม อรัญประเทศ ก็คือยื่นเอกสารอย่างเดียวครับผม บ่ได้ไปเบิ่งรถเลย เซ็นก็สิมีเจ้าหน้าที่เขามาเซ็นฮอดบ้านเลยครับผม คือเซ็นรู้สึกว่าประมาณ 2-3 มื้อรู้ผลครับผม แล้วก็รับรถเลยครับ คันนี้ครับผม คันนี้ผมออกมาบ่มีรายเดือนครับผม ส่งเป็นปีอย่างเดียวครับผม คันนี้รู้สึกว่าตอนออกมาราคาสิอยู่ประมาณ 1.2 ล้านนี่ละมั้งครับ คันจำราคาบ่ผิดครับผม สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ 1.2 ล้าน รวม ถ้าเกิดว่ารวมดอกเบี้ยเด้ ที่ผมบ่ได้ดาวน์มาเลย ก็คือเอาออกมา มันสิตกอยู่ประมาณ 1.4 ล้าน 1.450,000 ครับผม ตัวนี้ผมส่งปีละ 290,000 ครับผม ก็ถือว่าส่งหลายเติบอยู่ครับ 290,000 นี่ ออกคันนี้มาก็ เจ้าของ นาเจ้าของก็เฮ็ดบ่ได้หลายครับผม นาเจ้าของมีอยู่ประมาณ 20 ไร่ครับผม แต่ว่าแบ่งกับน้าคนละครึ่งก็สิอยู่ประมาณคนละ 10 ไร่ บัดนี้มันก็บ่พอครับผม บ่พอ ย้านบ่พอค่างวด ปีนี้ผมได้หานาเฮ็ดเพิ่มครับผม ปีนี้ผมเฮ็ดนาอยู่ประมาณ 100 กว่าไร่ครับผม เพื่อที่สิมาถาไว้แบบซอยขายข้าวส่งอย่างเดียว คิดว่า เกี่ยวข้าวบ่ฮู้ว่าปีนี้มันสิได้หลายหรือบ่หลายครับผม ก็กันไว้ครับ ผมก็บ่ได้ส่งแค่คันนี้คันเดียวเดะครับผม มันสิส่งรถไถนำอีกคันหนึ่ง แล้วก็สิมีรถเกี่ยวอีกคันหนึ่ง ตัวนั้นสิเป็น 70G ครับผม ปี 57 คันนั้นก็หมดงวดแล้ว ก็สิได้มาดึงซอยกันครับผม ก็เลยได้เอาคันนี้ออกมา ผมก็วางแผนก็หลายเดือนเติบเดะครับ กว่าสิได้เอาคันนี้ออกมา ใจแรกก็ว่าสิเอา 105 แต่เบิ่งความสามารถของเจ้าของแล้วย้านส่งงวดบ่รอดครับผม ก็เลยได้เอา 70 ออกมา งานถามว่างานหลายบ่ ผมก็แล่นเกี่ยวหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ครับผม งานก็ค่อนข้างที่สิหลายครับ คันเดียวเอาบ่ทันครับผม ก็เลยได้ออกอีกคันหนึ่งมา ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิไปรอดหรือบ่รอดครับผม ก็เป็นเว้าสู่ฟังเนาะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับมือใหม่ครับผม ว่าอยากสิออกมาประกอบธุรกิจ หรือว่าอยากสิเอามาเกี่ยวส่วนตัว นาผู้ใดหลายก็เป็นตาออกอยู่ครับผม นั่นล่ะ เพื่อสิเป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับผู้ที่คิดสิออกมาใหม่เนาะครับ ก็สำหรับผู้ที่ออกไปแล้วก็ขอให้มันหมานครับผม สำหรับคันนี้มันส่งงวดปีหน้า มกรา เอ้ย บ่แม่น กุมภา ปีหน้าครับผม มันก็สิจุนาปังพอดีครับ ก็สิได้ซอยดึงหลายเติบอยู่ คันนี้ผมออกมาก็ยามเบิ่งผมก็ว่ามันก็เก่าไวเติบอยู่ สภาพ รอบคันครับผม คันนี้มันสิ ตอนนี้อยู่ประมาณ 149 ชั่วโมงครับผม 149 ชั่วโมงครับ ยังทันได้เปลี่ยนอันนี้อยู่เด้ ผมยังทันได้เปลี่ยนพวกเช็คชุดใหญ่สำหรับ 50 ชั่วโมงแรกของรถเกี่ยวที่ออกมามือหนึ่งเนาะครับ ผมยังทันได้เช็คอยู่ ก็ว่าอาจจะก่อนลงนาปีนี่แหละครับผม ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ เจ้าของนาลาวก็มาบอกไว้สามสี่ห้าเจ้าแล้วครับผม รอถ้าให้ฝนมันเซาครับผม จั่งสิได้ลง คันนี้ผมก็แต่งบ่หลายครับ ปีนี้ก็ลองแต่งเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด คันนี้ผมบ่ได้แต่งตู้ บ่ได้แต่งตู้ แต่ว่าใส่เสริมตะแกรงอยู่ ตะแกรงล่างเป็นสี่หุนครับผม แล้วก็เฮ็ดเฟืองตกกลาง รอเบิ่งว่ามันสิตกกลางให้ผมบ่ <laughs> เบิ่งครับ ทางล่าง จักสิแนมเห็นบ่บุนะ เฟืองตกกลางครับผม แล้วก็สิมีทดสเตอร์ครับ ทดสเตอร์หน้า ทดสเตอร์หน้า ตัวนี้ผมทดเป็น 32 ครับผม ลองเบิ่งว่ามันสิกวักเข้าได้ดีกว่าเก่าบ่ หรือว่ามันสิตีเข้าหลายกว่าเก่า คันมันตีเข้าหลายกว่าเก่า ผมก็ว่าสิทดสายพานลงไปมูเล่อีกตัวหนึ่งอะ ให้รอบมันนั่นอีกกว่าเก่า ข้างๆ อีตัวที่ผมทดสเตอร์หม่องหั้นล่ะครับ ว่าสิลองทดลงไปเบิ่ง หากเกิดว่ามันไวเกิน ส่วนออเกอร์ ออเกอร์ก็บ่ทันได้แต่งอิหยังครับผม ออเกอร์ก็บ่ได้แต่งครับ คอสปริงก็บ่ได้เฮ็ดครับผม ก็สิเฮ็ดแค่สองอย่างครับ เฮ็ดแค่ทดสเตอร์ แล้วก็เฮ็ดเฟืองตกกลางครับผม ส่ำนั้น แล้วก็สิมีแต่งไฟเพิ่มครับผม ใส่ไฟเพิ่ม เพราะว่าทางพี้เขาเจ้าเกี่ยวยามคืนนำครับผม ก็เลยได้ใส่ไฟเพิ่มคันละสามดวงครับ คันละสามดวง ส่องไปหน้าส่องไปหลัง แต่หลอดไฟนี่รู้สึกว่ามันสิบ่ค่อยสว่างส่ำใด คือหลอดน้อยแต่กี้ที่ผมซื้อมาสว่างแฮง แต่คิดว่าหลอดใหญ่คิดว่าแต่มันสิสว่างแฮงกว่าหลอดน้อย ครับผม ก็สิมีส่ำนี้ครับผมที่สิให้เบิ่งครับผม สำหรับมือใหม่เนาะ จั่งใดก็หมานๆ ครับผมปีนี้ ครับผม ไว้คลิปต่อไปครับผม ฝากทีมงานโชคธนวัฒน์ไว้แหน่เด้อครับ ครับผม สวัสดีครับ